เอาแบมร้องเองแล้วเต้นด้วย
นี่เอาเต้นใหม่เมื่อกี้จำไม่ทัน
ทะเลแสนงาม
มีปลาตดใจ
เอาไม่เอาไม่โดดเต้นด้วยถ่ายตูดมองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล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  ไปเอาอะไรมาเล่น
แอร์ต้องเพลงแล้ว
ไอ้พรม
ไอ้ที่ยากันยุงยากันยุง
จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะ
ต้องเต้นน้องดูเร็วดูเร็ว
เอาปูนาหน่อยน้องปูนาหน่อย
เออปูนา
แม่รับ
เอาปูนากับปูนาปูนาไง
มีนิทาน
เออ
กา
เริ่ม
เลปูนากาแก
เออ
ร้องก่อนมีนิทานนมนานกันเลยปูนาคาเกตัวใหญ่
เอาร้องเร็วโจ้ร้องเลย เอามือไปจับเร็ว
เอามือไปจับปูก็งับทันทีแต่ทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถู
เอาตีก็ตีไม่งับเอา
ก แรงใจดี ปู มากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่
ไปโจ้บูมไปไหน อ๋อ
เออ
ปล่อยลูกเลยไงปล่อยลูกทิ้งไว้แม่เหรอ
แต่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 
อืม
พี่จะให้ปล่อยตรงไหนไว้อ่ะสมมติ
ปล่อยแบมไว้
จับปัด
แล้วแบมมันเก่ง แบมบอกได้
ครับ
ถ้าแต่บูมถ้าปล่อยอยู่ตรงนั้นมันก็จะอยู่นิ่งไง
ให้พี่5 บาท